มาที่ร้านออโต้
บาน
ออโต้
บาน
ออโต้
บาน
ของฮัน
โช
ฮัน
โช
ฮัน
โช
steering
วิว
YokeSteeringWheel
วิว
YokeSteeringWheel
วิว
มาช่วยซื้อด้วยนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมอยู่กับผมบูมออโตบานะครับผมแล้วก็น้องชายครับผมโอปอ
ครับ ครับ ผมโอปอโตบานครับ
ครับผมก็วันนี้ก็มีเขาเรียกว่ากองทัพนะครับ
ใช่พี่
กองทัพ Hansshow Yoke Steering Wheel นั่นเองครับผม
ใช่พี่
ยังไงบ้างหรือ
มันเป็นของแต่งของ Tesla พี่แล้ว custom ได้หมดเลย
ก็คือร้านเราเนี่ยตอนนี้กำลังทำ Tesla เยอะมากๆครับผมเป็นเขาเรียกว่าแทบจะเป็น
อ่า
shop Tesla เยอะจัดเลยครับตอนนี้
ใช่พี่
แล้วก็ gadget ต่างๆเนี่ยเรามีหมดนะครับของแท้ทั้งนั้นของทาง Hansshow
ใช่พี่ของแท้เอาเรื่องอ่ะ
<laughs> ครับผมตอนนี้ก็อะไรนะเรากำลังหาลูกค้ามาเอาพวกนี้ไปอยู่ใช่ไหม
อ่าใช่เรารับสมัครลูกค้าอยู่นะ ถ้าลูกค้าสนใจทักมาได้เลย
ใช่ก็ใครสนใจนะครับผมทั้งหมดนี้นะครับผมเรามีสต็อกนั่นเองนะครับก็อย่างเราเข้าเรื่องรายละเอียดกับ product ก่อนนั่นเองนะผมก็คือเป็น yoke steering wheel ที่เราจะเห็นกันก็คือเป็นเหมือนอารมณ์แบบพวงมาลัยที่ใช้ในเขาเรียกว่าการขับเครื่องบินใช่ไหมนักบินเขาใช้กันนะ
อ่าใช่ ทรงเดียวกันเลย
ส่งเท่ๆครับผมอยู่ใน Tesla นี่นะครับผมก็สั่ง custom ได้ใช่ไหมครับ
ใช่พี่ custom คาร์บอนอะไรได้หมดเลย
แต่ custom trim ต่างๆเป็นคาร์บอนได้คาร์บอนคาร์บอนเงาได้หมดนะครับผม
ใช่
สีหนังก็เลือกได้นะผมเป็นสีแดงสีทิฟฟานี่สีฟ้าแบบนี้นะครับผมหรือว่าเป็น orange แล้วก็สีแดงเลือดหมูแบบนี้นะครับผมสวยงามนะครับผมสีขาวนี่ยอดฮิตเลยเราเอามาเยอะหน่อย
ใช่
นะครับผมแล้วก็มีสีดำด้วยต่างๆที่สามารถเลือก custom ได้หมดนะครับผมในการที่ถ้าเกิดอยากได้ custom ก็บอกเรามาได้เลยเช่นเรา trim ตรงนี้เป็นดำด้านหรือเป็นคาร์บอนเงาคาร์บอนด้าน
ใช่ ใช่ครับ
โลโก้เป็นคาร์บอนหรือเป็นโลโก้ดำนะครับผมนี่ตัวขาวข้างบนเนี่ยเป็นโลโก้คาร์บอน
โลโก้คาร์บอนครับใช่
สวยงามแล้วก็มีโลโก้สีเงิน แบบ Tesla รถไฟฟ้า
ใช่ครับ
เรียบๆหน่อยเท่ๆหน่อย
custom ตัวได้ด้วยนะพี่ตัว
อ๋อมี stitching ได้ด้วย
stitching ใช่
ก็คือเลือก stitching ของเราได้ด้วยเช่น
ต้อง
จะเอาสีขาวทำด้ายดำก็ได้ด้ายแดงก็ได้นั่นเองคุณผู้ชมสวย
ใช่ครับ สวย
แล้วก็มีตัวนี้นะครับผมสำหรับคนที่ไม่ถนัดสำหรับ
ใช่
yoke นะครับผมก็จะมีเป็นสลิงวงกลมเนี่ยเป็นทรงสปอร์ตเท่ๆอย่างนี้นะครับผม
ใช่
เป็นมือจับเท่ๆแล้วก็รอบอันเนี่ยเป็นคาร์บอนหมดเลยนะครับผมนี่เอามานะฮะแล้วก็ตรงกลางเนี่ยเป็นโลโก้ดำเงานะครับผมตัว trim ข้างในครับผมตรงไอ้สามมุมเนี่ยก็เป็นคาร์บอนเงานะครับผม
ใช่
สวยๆนะครับผมสวยงามใครสนใจนะครับผมเรามีสต็อกทั้งหมดนะครับผมโอเคครับผมก็ฝากช่องอีกรอบนะผม YouTube Channel Facebook IG TikTok นะผมช่องทางต่างๆ Autobahn รักไทยแลนด์กดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยครับแล้วก็ LINE แอด Autobahn นะผมใครสนใจทักเข้ามาได้เลยครับผมเรารับสมัครลูกค้าจำนวนมากนะครับผมตอนนี้ทำแต่ถุงลมนะอยากทำอย่างอื่นด้วยนะ
อ่ะ
ผมครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวครับ ลูกค้าท่านใดสนใจ YokeSteeringWheel ราคาเริ่มต้นตั้งแต่ 10,000 ไปปลายๆถึง 20,000 ต้นๆ ราคาขึ้นอยู่กับการ custom ของลูกค้าว่าลูกค้าจะ custom แบบไหน ทางเรามีสต็อกจำนวนมากนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจ YokeSteeringWheel ทักมาได้เลย เรารับสมัครลูกค้าจำนวนมากอยู่นะครับ จุ๊บๆ